สวัสดีครับ สวัสดี เพื่อนๆช่องเกษตรบ้านนาครับผม วันนี้ออกมาดูสวนมันครับ ปลูกไว้ตั้งแต่ปลายปีนะครับนี่ เดือนแล้วนะครับ ดูต้นนะ จะมีสองถึงสามสายพันธุ์นะครับ อยู่ตรงนี้นะ มีทั้งเจ็ดเก้าเอ้ยเจ็ดสองแล้วก็แปดเก้านะครับ แล้วก็ เขาเรียกสายพันธุ์อะไรอีกอันหนึ่งเนาะ เขาเรียกอีเหลืองน้อย แต่ไม่รู้ว่าชื่อทางการมันชื่อว่าอะไรนะครับ มันจะอยู่ด้านในครับ ขอสายพันธุ์มาจากสวนนี้นะครับนี่ ด้านหลังผมนี้ ด้านหลังผมนี้ก็ เยอะนะเป็นสิบกว่าไร่นะครับนี่ พื้นที่ใกล้เคียงกันครับ ขอซื้อมานะ ในราคาที่ไม่แพงครับ แต่ตอนนี้ราคาต้นลำมันเนี่ยแพงนะ นี่ นะครับ ถึงหน้าฝนก็กำลังสวยเลยครับนี่ แต่ไม่ได้ออกมาดูเท่าไหร่ครับ นานๆจะออกมาดูทีนะ นี่ ตรงนี้ประมาณ สี่ถึงห้าไร่นะครับ ตรงนี้นะ แถวนี้ ตรงนี้อีกด้านบนนะครับ ด้านบนอีก น่าจะหกไร่ แต่ว่ามันมันไม่ค่อยเกิดนะครับนี่ เกิดบ้างไม่เกิดบ้างนะ ครึ่งหนึ่งนะ เพราะว่าปลูกช้า ตอนแรกปลูกตรงนู้นเห็นไหมครับ สูงๆผมจะซูมให้ดูนะ ในรุ่นแรกนะครับ โตหมดแล้วนะครับ อันนี้ ต้นโตนะก็ประมาณสัก เจ็ดแปดเดือนได้แล้วละครับ ต้นสูงๆนู้น ตัวนี้ก็ประมาณลดหลั่นกันมาครับ หกเดือนมั่งห้าเดือนสี่เดือนเนี่ย ฝั่งนี้ก็ใช่นะครับ ตรงนี้ก็ประมาณสี่ไร่ครับ รวมๆก็สิบกว่าไร่นะครับ ตรงนี้นะ มันสำปะหลังนะครับ ใครที่เข้ามานะครับ ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ด้วย นี่ จุดตรงนู้นไกลๆสูงๆเนาะ ท่วมหัวแล้ว สิบกว่าไร่นี่ปลูกแบ่งปลูกเป็น สามระยะนะครับนี่ ห่างกันประมาณเดือนนี้นะครับ ไม่ได้ออกมาดูเลย ตอนนี้โรงแป้งยังไม่เปิด ยังไม่เปิดรับซื้อนะครับ เดือนกรกฎานะครับโรงแป้งจะเปิดรับซื้อนะ ไม่แน่อาจจะขุดตัวใหญ่นะครับ ตรงนู้น มันจะเก้าเดือนแปดเดือนเก้าเดือนแล้วแหละ เพราะว่าปลูกก่อนตัวนี้ นานพอสมควรอยู่ ตัวนี้ก็ อัตราการเกิดก็ เยอะอยู่ครับ เก้าสิบกว่าเปอร์เซ็นต์อยู่นะ ทุกต้นนะสวยอยู่ แน่นเลยครับตอนนี้ วันนี้ออกมาไถนาก็เลยแวะดูนะครับนี่ อันนี้จะเป็นนาที่จะมาไถนะครับโอ้โห มีแต่หญ้านะ โอ้ เดี๋ยวมาดูด้านนั่นข้างล่างล่ะ ปลูกพร้อมๆกันนะครับอันนี้นะ อาจจะ ปลูกก่อนแค่ไม่เกินอาทิตย์นะ ของเขาเนี่ย แต่ว่าไม่ค่อยสวยนะครับ ช่วงกลางๆมันจะเล็กๆ ส่วนฝั่งนี้ออกมาเสมอนะครับ แต่ว่าถือว่าต้นยังไม่ใหญ่นะยังไม่ใหญ่เท่าไหร่นะ เพราะว่าไม่ค่อยได้ออกมาดูนะครับ โอ้น้ำขาดตรงนี้โอ้ดูหัว อืม เริ่มเป็นหัวแล้วหัวใหญ่แล้ว แต่ตรงนี้น่าจะขาดนานแล้วเป็นทางน้ำนะครับตรงนี้นะ น้ำลงมาทางนี้นะครับ ทำไมมีแค่หัวเดียวไม่ดกเลย <laughs> ปุ๋ยก็ไม่ได้มาใส่เลย ประมาณสี่ถึงห้าไร่นี่แหละได้อยู่กำลังสวยเลยครับ อันนี้ไม่ได้คุมหญ้านะ ช่วงนั้นมันไม่ค่อยมีหญ้านะ ก็ ปลูกแล้วก็ปล่อยธรรมชาติเลยนะครับ หญ้าก็ไม่ค่อยเยอะครับเพราะว่ามันคุมแล้ว ก็มีบ้างครับนิดหน่อยนะ อืม อันนี้พามาชมบรรยากาศสวนมันสำปะหลังนะครับ ทางน้ำผ่านนะ น้ำมันจะมาเส้นนี้ แล้วลงไปนู่น ระดับความสูงนะครับก็ จากลำต้นขึ้นมาครับ ประมาณหนึ่งเมตร กว่าๆนะครับไม่สูงเท่าไหร่นะ นี่ หลากหลายสายพันธุ์ครับ ก็แบ่งครึ่งปลูกนะ จำได้ว่า บางทีนะครับซื้อท่อนพันธุ์มา เขาบอกว่าสายพันธุ์นี้แต่มันก็มีติดมาสายพันธุ์อื่นด้วยต้นสองต้นนะครับ โหน้ำ ขาดไปเลยนะครับนี่ โห โอ้น้ำออกมาด้านนี้ แต่ก่อนมันจะเป็น แปลงนานะครับตรงนี้นะ แต่ว่าไม่ค่อยได้ข้าวนะครับก็เลยทำเป็น สวนมันสำปะหลังนะครับสวยแล้วนะ ต้นสูงก็ประมาณ โอ้เมตรสี่สิบแล้วแล้วนี่ ดูร่องรอยการ แบกมีไหม ลำต้นใหญ่อยู่นะครับ ตัวตายก็มีนะตัวรอดก็รอดนะ ดูจากตานี่ถี่มากเลยนะ น่าจะมีหัวเยอะ โอ้ มันสำปะหลังก็โอเคครับแต่ว่าราคานี่ไม่รู้จะโอเคหรือเปล่านะครับช่วงนี้ เราดูกันต่อไปนะครับชาวสวนมัน มาชมบรรยากาศกันครับ นู่นด้านล่างนู่นอีเหลืองน้อยอะไรนะ มันจะกว้างไปด้านนู้นนะครับ ทางนี้จะแคบๆนะมันจะกว้างไปทางนู้น ประมาณห้าไร่นะด้านบนก็ประมาณ ห้าไร่กว่าๆถึงหกไร่ แต่ว่ามันก็ไม่ค่อยเกิด เอาละครับวันนี้ไม่มีอะไรมากครับผม พามาชม สวนมันสำปะหลังครับ ดูดิโอ้โห เจอกันใหม่คลิปหน้าครับผมคลิปนี้นะต้องลาขอลาทุกคนไปก่อนนะครับคลิปนี้สวัสดีครับ